นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าๆที่เขื่อนขุนด่านปราการชล เรากำลังจะเห็นแสงดวงอาทิตย์ ส่องประกายลงมา จากสันเขื่อนนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ มีเสียงนกร้อง อากาศเย็นๆ เราอยู่ที่บ้านพัก 222 รีสอร์ท ก็จะเป็นบ้านที่อยู่แบบ มุมมองแบบด้านบนนี่เป็น ชั้นดาดฟ้านะครับ สามารถขึ้นมาบนบ้านเนี่ยแล้วก็มาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับ ที่ภูเขานี่ก็เต็มไปด้วยหมอกปกคลุมนะครับ อากาศเย็นสบายอากาศบริสุทธิ์ ท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ หรือยังมาพักที่บ้านแห่งนี้ก็เรียนเชิญนะครับ ใกล้กับเขื่อนขุนด่านปราการชลจริงๆครับ